สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์สูตรอาหารรัสเซียอีกเมนูหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ котлета หรือว่าเนื้อบดทอดนะคะ แต่ว่าต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเรามีเนื้อปลาแซลมอนอยู่เราก็เลยใช้เนื้อปลานะคะ ก็ซื้อปลามาแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะซื้อแบบเป็นที่เขาแล่เป็นชิ้นๆ ไม่มีก้างแล้วก็ได้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะนำไปสับหรือว่าบดในเครื่องปั่นให้ละเอียดนะคะ ต้องเช็คดูว่ามีก้างเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ ปกติเมนูนี้ส่วนมากก็จะใช้เนื้อหมูบ้างวัวบ้างไก่นะคะ แม้แต่กะหล่ำปลีต่อมาก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ เอาไปสับหรือว่าบดให้ละเอียดเช่นกันนะคะ จากนั้นก็จะมีเกลือนะคะ แล้วก็มีแป้งนะคะ แป้งสาลีนะคะ แล้วก็มีอันนี้ก็คือผักชีลาวนะคะ ต่อมาเป็นไข่นะคะหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็อันนี้พริกไทยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เอาเนื้อปลาที่เราบดหรือสับละเอียดแล้วนะคะ เติมเกลือสักหยิบมือนึงนะคะส่วนรายละเอียดของวัตถุดิบนะคะ ส่วนผสมเดี๋ยวเราเขียนไว้ให้ในรายละเอียดนะคะ แล้วก็เติมหอมหัวใหญ่ที่บดหรือสับละเอียดแล้วนะคะ เติมลงไปแล้วก็นวดนวดให้เข้ากันดีให้มากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะให้เติมไข่นะคะ แล้วก็เติมแป้งนิดนึงนะคะ เพื่อความเหนียวแล้วก็ให้คงรูปของเนื้อที่เราจะปั้นค่ะ จากนั้นนะคะให้นวดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีอีกรอบนะคะ ที่จริงยิ่งนวดแบบนานนะคะ มันจะยิ่งเด้งนะคะ แต่ว่าก็ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ก็นวดนวดให้เข้ากันดีแล้ว ตอนท้ายเดี๋ยวเราจะเติมนะคะ ผักชีลาวอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะนำไปนวดให้เข้ากันดีอีกรอบนึง เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวนำไปปั้นเป็นก้อนนะคะ ขนาดเท่าไข่สักประมาณเบอร์ศูนย์หรือว่าเบอร์หนึ่งนะคะ จากนั้นในกระทะตั้งไฟนะคะ ไฟประมาณไฟกลางใส่น้ำมัน แล้วก็นำไปทอดด้วยวิธีการทอดนะคะ ให้เช็คดูว่าชั้นล่างนะคะ ชั้นล่างสุกดีเริ่มเกรียมเป็นสีทองหรือยังแล้วค่อยพลิกอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อด้านล่างนะคะสุกดีทุกชิ้นแล้วนะคะ ให้พลิกนะคะ แล้วก็เอาฝาปิด เมื่อปิดฝาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ลดไฟเป็นไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้ก้อนปลาหรือว่าเนื้อปลาสุกดีทั่วถึงแล้วก็นุ่มดีค่ะ สามารถเอามีดหรือว่าส้อมนะคะ ผ่าเพื่อเช็คดูว่าข้างในสุกดีหรือยังนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างสุกดีแล้วก็นำไปเสิร์ฟเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ คนรัสเซียก็จะเสิร์ฟเมนูนี้คู่กับมันฝรั่งบดนะคะ หรือพวกสปาเกตตี้ต้มนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะเสิร์ฟให้ลูกสาวนะคะ ก็เลยเสิร์ฟคู่กับครีมเปรี้ยวนะคะ พร้อมโรยกับผักชีลาวนะคะ แล้วก็มีพวกผักต้มต่างๆนะคะ เพื่อให้มีสีสันแล้วก็น่าทานนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ